สวัสดีครับ วิวัฒนาการของตำแหน่งพระสนมกับบรรดาศักดิ์พระสนมท่านแรกของไทยคือใคร นิตยสารศิลปวัฒนธรรม ฉบับเดือนพฤษภาคมพุทธศักราช 2564 รองศาสตราจารย์นายแพทย์จิรวัฒน์ อุตตมกุล ค้นคว้าและนำเสนอเรื่องของฐานันดรศักดิ์ทั้งที่เกิดจากชาติกำเนิด หรือการแต่งตั้งสถาปนาสตรีชั้นสูงของราชสำนักฝ่ายใน ในบทความชื่ออธิบายว่าด้วยเรื่องพระภรรยาเจ้า แต่ราชสำนักฝ่ายในนอกจากพระภรรยาเจ้ายังมีพระสนม ที่บรรดาศักดิ์ต่างๆอีกด้วย นิตยสารศิลปวัฒนธรรม ฉบับเดือนสิงหาคม 2564 จึงนำเสนอบทความต่อเนื่องของรองศาสตราจารย์นายแพทย์จิรวัฒน์ อุตตมกุล ที่ชื่ออธิบายว่าด้วยเรื่องพระสนม เจ้าจอม เจ้าจอมมารดา และเจ้าคุณพระ เริ่มจากความหมายของคำว่าพระสนม จาก 2-3 แหล่งที่มา อักขราพิธานศัพท์ ฉบับหมอบรัดเลย์ พ.ศ. 2416 อธิบายคำว่าสนมว่า คือหญิงที่เป็นเมียน้อยขุนหลวงหลวง มีเมียเอกเป็นมเหสี เมียน้อยๆเรียกร้องนางสนม หนังสือสารสมเด็จภาคที่ 55 ฉบับวันที่ 20 กรกฎาคม พ.ศ. 2486 สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ทรงให้คำจำกัดความของคำว่าสนมไว้ว่า คำว่าสนม เห็นจะตรงกับคำที่ฝรั่งเรียกว่าฮาเร็ม ภาษาอินเดียเรียกว่าเชนานา ที่ไทยเราเรียกว่าพระสนม นักสนม สนมกรมใน ท้ายสนม กรมสนมทหารและสนมพลเรือน คำสนมก็คงความเป็นนามศัพท์ว่านางใน และความหมายที่ผู้เขียนคือรองศาสตราจารย์นายแพทย์จิรวัฒน์ อุตตมกุล ประมวลว่า ภรรยาของพระเจ้าแผ่นดินที่มีชาติกำเนิดเป็นสามัญชน ตั้งแต่หม่อมราชวงศ์ลงไป แล้วพระสนมท่านแรกของไทยคือผู้ใด ถ้าประวัติของนางนพมาศและท้าวศรีจุฬาลักษณ์ในหนังสือนางนพมาศหรือต้นตำรับท้าวศรีจุฬาลักษณ์แต่งขึ้นในสมัยสุโขทัยจริง พระสนมที่ปรากฏนามไว้เป็นลายลักษณ์อักษรท่านแรกของไทย ก็คือนางนพมาศหรือท้าวศรีจุฬาลักษณ์ พระสนมในสมเด็จพระร่วงเจ้าแห่งกรุงสุโขทัย แต่สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ มีพระวินิจฉัยว่า เอกสารดังกล่าวในส่วนที่ไม่ใช่พิธี 12 เดือน อันเป็นตำราพราหมณ์ รวมทั้งประวัติของนางนพมาศหรือท้าวศรีจุฬาลักษณ์นั้น แต่งขึ้นใหม่เมื่อรัชกาลที่ 2 หรือที่ 3 ดังนั้นพระสนมที่ปรากฏนามไว้เป็นลายลักษณ์อักษรท่านแรกของไทย ก็ไม่น่าจะใช่นางนพมาศหรือท้าวศรีจุฬาลักษณ์ แต่ควรจะเป็นพระสนมเอกทั้ง 4 ในสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ อันมีนามตามที่ปรากฏอยู่ในทำเนียบศักดินาพลเรือนว่าท้าวอินสุเรนท้าวศรีสุดาจันทร์ ท้าวอินเทวีและท้าวศรีจุฬาลักษณ์นอกจากพระสนมแล้วบรรดาศักดิ์ของภรรยาพระเจ้าแผ่นดินที่ได้เห็นกันบ่อยก็มีเจ้าจอมเจ้าจอมมารดาซึ่งเป็นตำแหน่งที่ค่อนข้างคุ้นเคย ด้วยมีผู้ได้รับตำแหน่งดังกล่าวจำนวนมาก ในเอกสารหรือบทความต่างๆก็ปรากฏชื่อเจ้าจอมและเจ้าจอมมารดาคนสำคัญอยู่เสมอในที่นี้จึงขอกล่าวถึงบรรดาศักดิ์ของพระสนมที่มีน้อยนั่นก็คือเจ้าคุณพระที่มีอยู่เพียงสองท่านตำแหน่งเจ้าคุณพระเริ่มปรากฏเป็นครั้งแรกในสมัยรัชกาลที่ 6 เมื่อมีพระบรมราชโองการให้เลื่อนบรรดาศักดิ์เจ้าคุณจอมมารดาแพร พระสนมเอกในรัชกาลที่ 5 ขึ้นเป็นเจ้าคุณพระประยุรวงศ์เมื่อวันที่ 26 กันยายน พ.ศ. 2464 สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพทรงอธิบายถึงตำแหน่งเจ้าคุณพระไว้ในสารสมเด็จว่าที่มาเปลี่ยนเจ้าคุณจอมมารดาแพรเป็นเจ้าคุณพระประยุรวงศ์ในรัชกาลที่ 6 ดูไม่แสดงศักดิ์สูงขึ้นกว่าเป็นเจ้าคุณจอมมารดาแพรเพราะความหมายแต่ว่า เป็นพระญาติเท่านั้น คำว่าเจ้าคุณนั้นพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานพ.ศ. 2542 และ 2554 ให้ความหมายไว้ว่า 1. บรรดาศักดิ์ฝ่ายในที่ทรงแต่งตั้ง 2. คำเรียกผู้มีบรรดาศักดิ์ตั้งแต่ชั้นพระยาขึ้นไป 3. คำเรียกพระภิกษุที่เป็นพระราชาคณะส่วนคำว่าพระนั้นพจนานุกรมฉบับนักเรียนของเปลื้องณนครได้ให้ความหมายไว้8ความหมายคือ 1. พระพุทธเจ้าหรือเนื่องด้วยพระพุทธเจ้า 2. พระเจ้าพระเยซูนักบวชนักพรต 3. ตัวเอกในละคร 4. ใช้ประกอบหน้าคำอื่นแสดงความยกย่อง 5. อิสริยยศเจ้านาย 6. บรรดาศักดิ์สูงกว่าหลวง 7. ผู้ทรงคุณงามความดีเหมือนพระ 8. สรรพนามบุรุษที่ 3 ใช้แทนชื่อผู้เป็นใหญ่ ถ้าอาศัยความหมายตามที่พจนานุกรมทั้ง3ฉบับได้ให้ไว้นี้ คงไม่ได้หมายความตรงกับแต่ตำแหน่งเจ้าคุณพระของเจ้าคุณพระประยุรวงศ์นายแพทย์จิรวัฒน์จึงอธิบายตำแหน่งเจ้าคุณพระของเจ้าคุณพระประยุรวงศ์หมายถึงตำแหน่งอะไรด้วยการเทียบกับตำแหน่งพระของพระสุจริตสุดา โดยในเวลาต่อมารัชกาลที่ 6 ทรงตั้งสามัญชนสองท่านคือคุณเปรื่องสุจริตกุลเป็นพระสุจริตสุดาและคุณประภัยสุจริตกุลเป็นพระอินทราณีในตำแหน่งพระสนมเอกทั้งสองท่านซึ่งตำแหน่งพระของพระสุจริตสุดาและพระอินทราณีนั้นหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชอธิบายไว้ในนวนิยายเรื่องสี่แผ่นดินผ่านบทสนทนาของพลอยและช้อยว่า วันหนึ่งช้อยออกมาเยี่ยมบ้านวันนั้นก็เป็นวันที่พลอยรู้สึกสนุกสบายใจเป็นพิเศษเพราะช้อยมักมีข่าวแปลกๆและความเห็นแปลกๆมาเล่าให้พลอยฟังเสมอ ช้อยตอบหน้าตาเฉยเพราะเดี๋ยวนี้ผู้หญิงก็เป็นคุณพระกันได้เผื่อฉันได้เป็นพระเป็นพระยาขึ้นมาบ้างจะได้ทำตัวถูกให้ช้อยเอาอะไรมาพูดพลอยร้องอย่างไม่เชื่อช้อยนี่ยังไม่ทันแก่เท่าไหร่ก็ชักจะหลงจนเลอะไปเสียแล้วผู้หญิงที่ไหนจะเป็นพระเป็นพระยาได้ฉันเคยเห็นเป็นแต่คุณเฒ่าแก่หรือเท้านางคนธรรมดาอย่างสูงก็เป็นคุณหญิงหรือท่านผู้หญิงหรือมิฉะนั้นก็เป็นเจ้าจอมหม่อมห้ามผู้หญิงที่ไหนจะเป็นพระเป็นพระยาฉันไม่เชื่อหรอกอ้าวบอกให้จริงๆกลับไม่เชื่อช้อยหัวเราะเดี๋ยวนี้มีคุณพระเป็นผู้หญิงทั้งสองคนแล้วล่ะแล้วช้อยก็เล่าข้อเท็จจริงที่ได้โปรดเกล้าตั้งให้สุภาพสตรีคนใดเป็นคุณพระและมีราชทินานามว่าอย่างไรแล้วทำหน้าที่ราชการอะไรล่ะช้อยพลอยถามเพราะยังไม่เข้าใจอยู่นั่นเองข้าราชการอย่างผู้ชายธรรมดางั้นหรือไม่ใช่หรอกคนละอย่างช้อยตอบถ้าจะเรียกอย่างสมัยเราก็เห็นจะเป็นเจ้าจอมกระมังแล้วทำไมท่านไม่เรียกว่าเจ้าจอมทำไมต้องตั้งเป็นคุณพระสมัยนี้ท่านโปรดใครก็โปรดจริงๆไม่เหมือนแต่ก่อนท่านก็ต้องยกย่องของท่านให้สูงเป็นพิเศษอย่างเจ้าจอมที่เราเคยรู้จักนั้นมันมีมากดาดดื่น และฟังดูมันคร่ำครึล้าสมัยสมัยนี้จึงต้องตั้งให้เป็นคุณพระให้ฟังดูผิดกว่าแต่ก่อนและบางทีเมื่อเริ่มเป็นคุณพระแล้วจะเป็นอะไรต่อไปก็ได้ถ้าเป็นเจ้าจอมอย่างแต่ก่อนแล้วก็ตายตัวอย่างดีก็เป็นเพียงเจ้าจอมมารดา ไม่มีทางจะรุ่งเรืองไปอย่างนั้นได้ เมื่อคุณพระอินทราณีมีครรภ์ก็ได้รับสถาปนาขึ้นเป็นพระวรราชชายาเธอพระอินทร์ศักดิ์สจีและเป็นสมเด็จพระบรมราชินีโดยลำดับในขณะที่พระสุจริตสุดาท่านดำรงอยู่ในฐานะนั้นจนสิ้นราชการดังนั้นจากข้อมูลที่แสดงมานี้คำว่าพระซึ่งเป็นคำนำหน้าชื่อสุจริตสุดาอันเป็นพระสนมเอกนั้นจึงน่าจะเทียบได้กับคำว่าเจ้าจอมอันเป็นคำนำหน้าชื่อของพระสนมในรัชกาลก่อนๆตามที่ได้กล่าวมาแล้วเมื่อคำนำหน้าว่าพระซึ่งเป็นคำนำหน้าชื่อสุจริตสุดาอันเป็นคำที่แทนที่คำว่าเจ้าจอมมาเทียบกับคำว่าเจ้าคุณพระซึ่งเป็นคำนำหน้าชื่อประยุรวงศ์ก็คงจะเทียบได้ว่าเจ้าคุณพระก็คือเจ้าคุณจอมอันเป็นตำแหน่งของพระสนมเอกเช่นเดียวกับเจ้าคุณจอมมารดานั่นเองเจ้าคุณพระท่านแรกแห่งกรุงรัตนโกสินทร์และของไทยคือเจ้าคุณพระประยุรวงศ์ดังกล่าวไปแล้วข้างต้น และเมื่อวันที่ 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2562 ในหลวงรัชกาลที่ 10 มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สถาปนาพลตรีหญิงท่านผู้หญิงสินีนาถวงศ์วชิราภักดิ์ขึ้นเป็นเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณีนับเป็นเจ้าคุณพระท่านที่สองแห่งกรุงรัตนโกสินทร์และของไทย